สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็สิพาพี่น้องมานะครับ รดน้ำต้นกล้วยครับ <laughs> รดน้ำบักกล้วยนะครับ โดยการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์นะครับ อันนี้เราก็มาผสมน้ำรดนะครับ ผสม ใส่บัวนะผสมน้ำในสระนะครับ สูตรกะเอานะพี่น้องกะเอาเด้อ <laughs> สูตรไม่ตายตัวนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับเพราะว่าเราลดบ่อยๆก็ ใส่ทีละน้อยก็ได้นะครับแต่เราลดบ่อยๆนะครับ เดือนหนึ่งก็ใส่ประมาณ 2-3 ครั้งนี่แหละครับต้นกล้วยนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ ก็จะลดรอบๆนะครับให้มันมีจุลินทรีย์นะครับทำให้ดินมันร่วนซุยนะครับ แล้วก็ดินไม่แข็งนะครับทำให้ดินมันร่วนซุยครับผมก็มาพรวนดินครับนี่ มาพรวนดินเพื่อให้เวลารดน้ำครับมันก็จะทำให้น้ำไม่ไหลหนีนะครับ มันก็จะดูดซับน้ำได้ดีนะครับ ครับอันนี้เราก็มาเฮ็ดอีกนะครับเฮ็ดอีกนะครับเวลาเราสิรดก็เฮ็ดอีก เฮ็ดคือเก่าแหละครับนี่ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เอาไม้ข้นผสมน้ำนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ แล้วก็หดลงไปแบบนี้เลยครับนี่ ต้นกล้วยนาคนะครับต้นนี้ เป็นต้นกล้วยนาคนะครับต้นนี้นะครับ จะโตหรือเปล่านะครับนี่ครับ หลังจากนั้นผมก็จะมา ใส่นะครับ ใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับใส่เหมือนเดิมนะครับผสมเหมือนเดิมนะครับผสม หรือว่าจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ครับแต่ว่าเราใส่บ่อยๆครับ บางคนอาจจะใส่7วันใส่ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับถ้าเรามีเยอะๆก็ใส่บ่อยๆก็ได้ หรือใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ครับ ก็อันนี้ผมก็จะทยอยใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาใส่นะครับเศษฟางนะครับเศษฟางผสมแกลบนะครับหรือจะเป็นฟางก็ได้ครับ ถ้าใครไม่มีอันตัวนี้ครับเราก็ใช้ฟางก็ได้ครับใช้ฟางนะครับ อันนี้มันเป็นเศษฟางนะครับ ขี้โพเฟียงนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ก็ ป้องกันครับป้องกันดินมันแห้งนะครับ แล้วก็ทำให้ดินมันร่วนซุยนะครับ ดินมันจะไม่ได้ไม่แข็งครับ แล้วก็ไม่ต้องมาพรวนดินแล้วนะครับ เราอาจจะใช้เศษฟางใช้ฟางก็ได้ครับใช้ฟางมา คม นะครับตัวนี้ก็กล้วยหอมทองนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็กล้วยหอมทองนะครับกำลังโตกันนะครับ นี่ครับเป็นฟางเฟียงนะครับ นี่ครับ ก็ เป็นกล้วยหอมทองที่ กำลังโตนะครับนี่ครับ อันนี้ผมเอาหน่อเล็กๆมาปลูกนะครับมันก็เลยแบบต้นเล็กๆหน่อยนะครับ คลิปนี้มาฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ